สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ดีเจภูมิตอบแฟนคลับต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนดังที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานพอสมควรสำหรับดีเจภูมิภูมิใจตั้งสง่าวัย สี่สิบสอง ปีเป็นพิธีกรหลายรายการจนมีธุรกิจอาหารสุขภาพนอกจากนี้ยังเป็นยูทูบเบอร์ทำรายการเผยแพร่ทางช่องดีเจภูมิมีผู้ติดตามกว่า สอง ล้านเลยทีเดียวล่าสุดดีเจภูมิเจอชาวเน็ตถามตรงๆในทำนองที่ว่าอยากรวยเหมือนพี่ต้องทำยังไงครับผ่าน ไอ จี Story โดยเจ้าตัวก็ได้เผยว่าอ่ะอันนี้เป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะแต่มีคำตอบที่ง่ายๆถ้าอยากรวยเหมือนใครอย่าไปมองว่าเขามีเท่าไรแล้วเราต้องไปหามาเท่านั้นเราถึงจะมีไลฟ์สไตล์แบบเขาที่เราเห็นแล้วต้องการเพราะมันจะทำให้เราหลงทางเอาแต่เงินเป็นตัวตั้งจนบางคนไปขายตัวขายยาเปิดธุรกิจสีเทายอมทำสิ่งผิดกฎหมายมากมายให้มองแบบนี้ให้มองว่าเขาทำอะไรทุ่มเทแค่ไหนถึงได้เก่งเท่านี้แล้วก็เอาไปทำตามแนะนำให้ไปดูคนที่เก่งในสิ่งที่เราชอบทำเช่นถ้าเราชอบเตะบอลก็ดูระดับนักบอลอาชีพเลยว่ากว่าเขาจะได้รายได้และไลฟ์สไตล์แบบนี้เขาต้องฝึกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฝึกวันละกี่ชั่วโมงถึงจะไปจุดนั้นได้อะหรือถ้าตรงๆเลยสมมติว่าเราอยากมีเท่าพี่แล้วเราอยากเป็นยูทูบเบอร์พอดีเราก็ตั้งเป้าไว้เลยโอเคถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์ประมาณนี้เราควรมี follower ประมาณเท่าพี่มียอดวิวใกล้เคียงกับพี่ตอนนี้เพราะพี่เองก็ดูพวกยูทูบเบอร์รุ่นพี่ไว้เป็นเป้าเช่นกันแค่ถ้าไลฟ์สไตล์บางคนที่เราชอบอาจจะเป็นของเด็กคนหนึ่งที่เขาใช้เงินของที่บ้านก็ให้ไปดูการทำงานของพ่อแม่เขาแทนสรุปอยากรวยเหมือนใครพยายามให้เปลี่ยนความคิดว่าเราต้องเก่งเหมือนเขาไม่ใช่มีเงินเท่าเขาครับต้องบอกเลยว่าแต่กว่าดีเจภูมิจะประสบความสำเร็จมาได้จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะเขาต้องผ่านอะไรมามากมายเลยทีเดียวน่าชื่นชมมากๆที่เขาสู้มาจนถึงจุดนี้ได้ควรเอาเป็นแบบอย่างจริงๆคนอะไรก็ไม่รู้ครับทั้งหล่อทั้งเก่งความสามารถรอบด้านใครได้เป็นแฟนและสามีคือโชคดีสุดๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ